ชุมชนไทยเท่สัปดาห์นี้ ผมจะพาทุกคนไปสูดอากาศดีๆ เก็บสตรอเบอรี่สดๆหวานๆ ที่บ้านบ่อแก้ว ลัวฉือนี จังหวัดเชียงใหม่ครับ โลเนี่ยมีแต่สีแดงสีชมพูอ่ะแล้วก็มีสตรอเบอรี่เต็มไปหมดเลยทุกคน
ที่นี่แหละน้ำตกลับของเราชื่อว่าน้ำตกตีนตาด
อังซิงจริงๆนะครับ แต่ก็แนะนำจริงๆนะครับทุกคน
นี่แองกัสนี่คือวิธีการตำข้าวแบบดั้งเดิมเลยนะ
อ๋อตำข้าว ผมอยากตำเลยนะครับ
งั้นต้องลองสิครับมาถึงที่แล้ว
โอเคต้องลอง โอ้หมูกระทะผมชอบเลยครับ
ไม่ใช่หมูกระทะครับอันนี้เราเรียกว่า12เซียนทะเลหมอกบ่อแก้ว
ฮะทำไมชื่อยาวจัง
<laughs> มันคือชาบูมง
แล้วพบกันในเช้าวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคมนี้ เวลา 9:30 น.ทางช่อง 9 กด 30